เห็นแล้วนี่ ยายเห็นแล้วนี่ ยายเห็นแล้วเงียบไว้เงียบไว้ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง ดอกที่สาม วู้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  ดอกที่สี่ วู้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  ดอกที่ห้าอันนี้เอาเปล่าไม่รู้ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอานี่นี่ เอานี่ เออนี่ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้ารอบสองรอบสอง <laughs> วันนี้มาหาเห็ดรอบสองนะคะ มาหาเห็ดรอบสองใครจะเจอก่อนนะ นี่อันนี้ก็กินได้นะ แต่เลือกได้เราไม่เอา เยอะแยะไปหมดเห็ดนี่เราจะถ่ายให้ดู มันเหมือนเห็ดมันเรียกเห็ดอะไรก็ไม่รู้เห็ดผึ้งอะไรไม่รู้นี่ กินได้นี่ นี่แต่เราไม่เอา ที่ว่าเก็บวันนั้นน่ะ มันทั้งนั้นเลยเห็ด นี่เห็ด นี่ นี่เพียบ ได้แล้วจ้าดอกสวยๆหนึ่งดอกอุ้ยสองดอก เอ้ยนี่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 เห็นดอกนี่ดอกแรกก็มาแล้วนี่ นี่ดอกสอง นี่เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวหาอีกหาอีก หาอีกโอ้ดอกสามดอกที่สามอุ้ยค่อยๆเดินเดี๋ยวจะเหยียบเห็ดเดี๋ยวจะเหยียบเห็ด <coughs> ดอกที่สามจ้า ได้สามดอกจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวยายเก็บก่อนนุ่นเขาเก็บกันเยอะเลยเนาะ ยายไม่ถ่ายให้ดูด้วยเดี๋ยวเขาเก็บก่อน ได้ดอกที่สี่ อุ้ยดอกที่ห้าอุ้ยดอกที่โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยสามดอกสามดอกจ้า มามามา นี่ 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 ว้าย อุ้ย นี่ นี่ นี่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  เกตว่าแต่ยายจะเหยียบเกต <laughs> นี่ ดูถูกนี่ดูถูกว่าแต่ยายจะเหยียบ <laughs> ดูถูก หาว่าเขาจะเหยียบเห็ด ตัวเองเดินผ่าน
ไอ้นั่นน่ะ
โอ้นั่นอีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งเกตเกตโอ้ยสวยสวยสวยนี่ ว้ายสวยอ่ะนี่ โอ้ยสนุกแต่ว่าเก็บเห็ดวันนี้ว้าย โอ้โอ้ไงท้องโอ้ไงท้อง โอ้ย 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 เอาเลย หงายท้อง ดอก รากมันลึก รากมันลึกหงายท้องเว้ย อุ้ย สวยอ่ะ อุ้ย ยายได้ตั้งเยอะเลยตรงนี้ ได้เป็นกองเลย นี่ได้เต็มตะกร้าเลย ไม่ต้องกลบ ไม่ต้องกลบรูกลบอะไรทั้งสิ้น มันลึก มันอยู่ลึกนี่ ยังมองหาไม่อีก เดี๋ยวยายขอหาก่อนนะ นี่นะคะ กองนี้ นี่ได้กี่ดอก นับเอานะคะ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หก เจ็ด แปด เก้าดอกนะคะ กองนี้ แล้วเพื่อนก็ได้ด้วยนะคะ แถวนี้ พ่อใหญ่บอกว่าตรงนี้มี มี มี เพื่อนก็มาเนาะ นะ นี่ เก้าดอกนะคะ เฉพาะตรงนี้ นี่เห็ดร่มเยอะๆ เลย เห็ดร่มเนาะ เห็ดร่ม แล้วก็ โอ้ นี่ <laughs> เยอะเลย มันมีแบบกินได้กินไม่ได้ แต่ยายไม่เคยกิน ไม่เอาจ้ะ เต็มหมดเลย เกดมันไม่ขึ้นมา เกดไม่ขึ้นมา เดี๋ยวไปถ่ายคลิปก่อน มันต้องมีดอกอ่อนแหละ หาดูดีๆ แก่แล้วเหรอ
ไม่แก่มากนะยาย ดูดิ ดอกยังสวยอยู่เลย
นะ โอ้ โอ้โห
ดู ดู
เออเนาะ
เนี่ยดอกยัง
เอาไงดีวะ นี่ ดู สวยเลือกได้ ไว้ให้เกดป่ะเนี่ย เอาไว้ให้เกด เขาไปทำโซ่ซะ เราหาก่อนสวยๆ โอ้โห มาลาย โอ้โห ไปก่อน ไปก่อน โอ้ ไปก่อน โอ้ ไปก่อน โอ้ ไปก่อน ไปก่อน โอ้โห ไหน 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 โอ้ เอาเล็กๆ อันใหญ่ไม่เอา โอ้ย เอาเล็กๆ อันใหญ่ไม่เอา โอ้ โอ้ย เอาเลย ดู ไม่เอา เอาไหนวะเนี่ย อันนี้ เอานี่ไหม โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย กลิ้งเก็บเห็ดก่อนแม่ โอ้ นี่ ตัวถ่ายอย่าเพิ่งกินดิ ตัวถ่ายอย่าเพิ่งกิน
ไหนกระทะ ไหน ไหนกระดาษ
อันนี้ของฉัน อันนี้ของฉัน
โอ้โห
ฉันไม่เก็บ ฉันถ่ายคลิป มาไป เก็บ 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 ชแนลควบฟล ไหนล่ะ โบ พิลเซอร์ โอ้ นี่ โอ้ มันตรงทางอีกแล้ว
มันแก่เลยอะ
มันขึ้นตรงทางเนี่ย ดูดิ ใหญ่ ฉันไม่เอาหรอกนี่ ใหญ่แบบนี้ไม่เอาหรอกนี่ ดู มันเยอะเกิน ลุงเอาเหรอ
ลุงจะเต็มแล้วก็จะกลับบ้านแล้ว
โอ้ <laughs> แกเอาไปให้ลุง อย่าเพิ่งให้ลุงติ เดี๋ยวลุงแกเต็มแกกลับบ้าน สวยเลย นี่ ดู เลือกได้ สวยเลือกได้ ใหญ่ๆ อย่างนี้ไม่เอาจ้า ใหญ่ๆ อย่างนี้ไม่เอาจ้า นี่ นี่เอานี่ อันนี้ก็ไม่เอา นี่เอาอันนี้ พิลเยอะๆเลย ดูดิดูดิดูดิมาลาย
แก่เลย
ถือแกเอาดอกนี้ถือไปใส่เนี่ยดอกนี้ถือดอกมาใส่หน้าให้ฉันดูหน่อยนี่นี่นี่
โอ้แก่หมดเลยอ่ะ
นั่นแหละเอาใส่หน้าให้ฉันดูหน่อยสิใส่หน้าแก
โอ้ยหน้าแกดิ
<laughs> หน้าแกดิฉันจะถ่ายรูป
เอาไปได้
ฉันจะถ่ายรูป ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้มัน <laughs> โอเค ปลาเห็ดปลาเห็ดปลาเห็ดไม่เอาจ้าไม่เอา
โอ้ดูมันแก่เต็มเลยอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาโอ้ข้างบนโอ้ตื่นเต้น
โอ้ดู
โอ้ยโอ้ยขามันสวยป่าวะขามันก็ยังสวยได้นี่ ดู เจอแต่ดงเห็ดไม่เอานะจ้านี่ไม่เอานี่ Ich will nicht hier oder โอ้ เฮียชาวมาเฮีย Bist du hier voll โอ้ นี่ยายตัดเอาแต่ ยายตัดเอาแต่นี่มันขามัน นี่ ขาเท่าแขน ตัดเอาขาไปนั่นอะ ไปทอดให้ ไม่มีไอ้นั่นกินเลยไม่มีหนอนเลยนี่ดู นี่ไปชุบแป้งทอดให้แฟนยายกินนี่ นางเอกยังแก่หรือเปล่าว่าใหญ่เจอแต่ดอกใหญ่ๆเว้ย นี่ นี่นี่นี่ทำไมดอกเดียวโดดๆอย่างนี้ล่ะแก่หรือยังเนี่ย โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ดอกเดียวโดดๆเลย ฮะ ยายเห็นแล้ว เงียบเงียบเงียบไว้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 ยายเห็นแล้วนี่ ยายเห็นแล้วนี่ ยายเห็นแล้วเงียบไว้เงียบไว้ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง ดอกที่สาม วู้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  ดอกที่สี่ วู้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  ดอกที่ห้าอันนี้เอาเปล่าไหมเนาะ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอานี่นี่ เอานี่ นี่ ได้ห้าดอกหกดอก ได้ห้าดอกหกดอก นี่ นี่ ดู สวยเลือกได้จ้าแบบนี้ไม่เอานะคะแบบนี้ไม่เอาสวยเลือกได้ ไม่เอานี่ ใช่ไหมเนี่ย ยายโดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้ จะมีเล็กให้เราไหมเนี่ย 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 โอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่ได้แล้วใหญ่เกินเนาะ ดูดิ ไม่เอาจ้า ดู เห็ด มีแต่ดอกโอ้โห ดอกใหญ่โตมโหฬารมาก <laughs> ดูเห็ด ดูดอกเห็ด ใหญ่โตมโหฬารมาก ใหญ่โตมโหฬารมากดู มันก็กินได้นะถ้าฝรั่งเอานั่นนะเพราะว่าไม่มีหนอนเลยเห็ดนะ นี่ดู ตั้งกล้องถ่ายคลิปก่อน ไหนตัวเห็ดตัว โว้พิลเซ
ตอนกระพุ่น
โอ้ โอ้ดีมีแต่ใหญ่ๆเฮียชมาวีโครส โอ้เห็ดเกตเก็บเอาเก็บเอาโอ้ เกตเกตเกตอู้อู้หน่อยสิเกตเกตอู้อู้หน่อย เกตเก็บ ดูเกตโชว์หน่อยดิอู้อู้หน่อยไปถ่ายใกล้ๆก่อนไปถ่ายใกล้ๆก่อน ดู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  ดู อุ้ยเสื้อน่ะมันไม่ดำเหมือนยาย โอ้โหเท่าหน้าเลยจ้านี่มองเดียวมองเดียวนะคะนี่มองเดียวเอ้ยนี่ทางนี้ทางนี้
มองเดียวค่ะ
มอง หนึ่งสอง พอมาเจอดอกใหญ่นะดอกเนี้ย นี่มันแข็งปึ๊กเลยเนี่ย ไม่เอาหรอกนี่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 หันมานี่โอ้ยเห็ดเยอะมากเลยเพื่อนเลย เห็ดเยอะเยอะ เก็บชั่วโมงนี่ชั่วโมงหนึ่ง ได้เต็มตะกร้าชั่วโมงหนึ่งได้เต็มตะกร้านี่ นี่นี่นี่ นี่เห็ดนี่เห็ด โอ้ย นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย พูดตกพูดไม่พูดไม่พูดเออเทยังนะ
เอาถกขึ้นก่อน
เออเอาไป
ค่อย
แบ่งโซนกันเนี่ย
เดี๋ยวไปตะกร้าแกมา
แบ่งโซนโอ้ยมันน้อยไป
แกมีอีกไหม
ไอ้นั่นที่อะไรที่ไม่ต้องการอะไอ้ตะกร้าแดงใช้อยู่เหรอ
เออหนาวอ่ะ
มาลัยมาทำงานวันไหนอาทิตย์หน้าแล้วเปล่า
นี่นี่นี่
อ๋อนึกว่ามาลัยเขาจะมาทำงาน
นี่นี่